คุณอนุสราหรือว่าคุณนุชนะครับมีปัญหาเรื่องทอนซิลอักเสบกับไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
เป็นมายังไงครับไอ้เจ้าสองโรคนี้
ก็เป็นมาเพราะว่าพักผ่อนน้อยตั้งแต่ตั้งแต่มีลูกอะค่ะประมาณสี่ห้าปีอะค่ะ
ครับ อือหือ
อ่าเวลาที่อากาศเย็นมากๆนะคะหรือว่าทานน้ำเย็นมากน้ำแข็งมากเนี่ยพอนอนพอตื่นนอนมาเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้สึกแบบเจ็บคอ คอแห้งนะคะแล้วก็เจ็บที่โคนลิ้นกลืนน้ำลายไม่ได้ ถ้าไม่กินยานะวันนั้น คอเนี่ย จะหันไม่ได้ค่ะหน้าจะหันไปหันมาไม่ได้คอจะแข็งมาก
ครับ ถ้าพักผ่อนตามปกติพักผ่อนเพียงพอเป็นไหมฮะ
ก็ยังเป็นอยู่นะคะแต่
ก็เป็น
เป็นค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกยังไงครับ
เพราะ คุณหมอบอกว่าเป็น ภูมิแพ้ต่อมทอนซิล
ภูมิแพ้ที่ต่อมทอนซิล
ค่ะต่อมทอนซิลจะโต
อ่าฮะ ครับ
แล้วต้องไปฉีดยา
อือฮึ
เพราะว่าทานยาแล้วไม่หายต้องไปหลายรอบใช่
ทานยา กี่ปีแล้วครับที่รักษา
ประมาณห้าปีค่ะ
ประมาณห้าปีฉีดยาก็ไม่หายทานยาก็ไม่หาย
ค่ะ ไม่หาย
มีคำแนะนำสุดท้ายไหมครับ
แนะนำสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ ก็แล้วก็มาเจอ
อืม
BIM เนี่ยแหละค่ะ
เอ๊ะผมเคยได้ยินมีมีตัดได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ก็คือทอนซิลเนี่ยจริงๆมันเป็นที่ดักจับเชื้อโรคนะคะ
ครับ
และทอนซิลนี่มันเป็นที่พักของพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ที่จะ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันด้วย
ครับครับ
นะคะ แต่ว่าถ้ามันดักจับเชื้อโรคแล้วมันทำงานไม่ได้ดีระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นที่
อืม
โรคต่อไปใช่ไหมคะกินยาไปทีมันก็ระงับไปทีหนึ่งต่อมามันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้อีกแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ ครับอืม
มันตัดทิ้งได้เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้เกิดจากที่นี่แห่งเดียวมันมีหลายแห่งที่ร่างกายสร้างได้เพราะฉะนั้นคนที่ตัดทอนซิลออกไปก็จะไม่มีเรื้อรังแต่การดักจับเชื้อโรคจะลดลง
ครับ อืม ครับ ครับเพราะผมเคยได้ยินมานะครับนะครับว่าคุณหมอบางท่านเนี่ยแนะนำให้ตัดทิ้งนะครับซึ่งแน่นอนละของของเราจะไปตัดทิ้งได้ยังไงล่ะไม่ใครก็เป็นใครก็ไม่อยากตัด
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคราวนี้เนี่ยไอ้ไมเกรนนี่มายังไงฮะ
ไมเกรนก็เวลาอากาศร้อนๆพอเวลาอากาศร้อนจัดนะคะก็จะปวดหัวมากปวดที่เอ่อท้ายทอยมาแล้วก็ขึ้นมาที่ซีกซีกขวาค่ะ
ครับ
ขาด้านขวาแล้วก็มาปวดที่เบ้าตา นะคะแล้วก็เอ่อ แบบเราต้องกระตุกที่โคนเส้นผมอะค่ะเพราะว่าปวดมาก ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะค่ะทานยาก็ไม่หาย
กระชากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่กระตุกพอ <laughs> ยังไม่ต้องถึงกระชากกระตุกกระตุกอะค่ะแบบ เหมือนกระตุ้นเขานิดนึงอะมันมันมันปวดอะค่ะมันปวดแล้วมันมึนมากอะค่ะกระตุกให้มันรู้สึกเจ็บหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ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 อ่าฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องต้องอาเจียนออกมานะคะถึงจะรู้สึกดีขึ้นจะโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยถามคุณหมอไหมครับว่า
บรรเทา
จะทำยังไงให้มันหายไป
ไม่มีอะค่ะต้องต้อง เราก็ไปหาคุณหมออีกก็เอายามาทานอีกแบบนี้ค่ะอยู่อย่างนี้ตลอดหนูจะต้องพกยาเนี่ยถุงยาเนี่ยติดตัวตลอด
อืม ครับ
ติดมากกว่าสามีอีกนะ
ติดยาใช่ฮะ
ติดยามากกว่าติดสามี
เอออันนี้เขาเรียกว่าติดยาควรไปถ้ำกระบอกนะฮะเนี่ย ทำไมถึงกล้าตัดสินใจลอง BIM ดูฮะ
ก็
คือในเมื่อผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณนุชเองเนี่ยเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายๆอย่างแล้ว
ค่ะก็ลองทุกอย่างแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะไม่ลองได้ไงใช่ใช่
มันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม อ่าฮะ
แล้วเราก็อยากหายอ่ะเราไม่
อยากหายอะไรก่อนอยากหายทอมซินหรืออยากหายไมเกรน
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ทั้งสองอย่าง
ค่ะทานตัว
ถ้าคิดว่าได้ได้อย่างเดียว ซื้ออะไรอีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแก้ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
อ่าฮะ ก็เลยลอง BIM
ค่ะ ตัวนี้ตัวเดียวเลยแก้ได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
สองแคปซูลเช้าแล้วก่อนก่อนแค่ก่อนนอนอีกสองแคปซูล
สองแคปซูล ครับ
วันละสี่แคปซูล
วันละสี่แคปซูลเป็นเวลานานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งอาทิตย์
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็หลับสบายตื่นมาก็สดชื่นแล้วก็อาการทั้งหลายก็ ไม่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 ปรากฏให้เห็นแล้วค่ะถ้า
อ้วนไหมฮะ
ไม่อ้วนค่ะ
อ่าไม่อ้วนเหมือนตัวอื่นนะอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วผิวพรรณก็สดใสขึ้นด้วยเพราะปกติแบบเหมือนร่างกายเสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไหนจะพออากาศเย็นก็เป็นที่คอพออากาศร้อนก็เป็นที่หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ก็ไม่ค่อยดีขึ้นแต่ว่าทานตัวนี้ตัวเดียวทาน BIM ตัวเดียวดีขึ้นหมดเลย
ครับ ทานอยู่นานเท่าไหร่ครับ
อ่า ทานอยู่นานเท่าไหร่หมายถึงว่าตอน
จนรู้สึกว่าว่าทั้งหมดเนี่ยหายไป
ตอน อาทิตย์เดียวค่ะเจ็ดวันใช่ค่ะจริงๆมันรู้สึกดีตั้งแต่สามวันแรกแล้วนะคะ
สัปดาห์เดียวเหรอฮะ
สามวันแรกค่ะ
อาจารย์ครับ BIM เข้าไปทำอะไรพร้อมๆกันทั้งสองอาคารนะครับ
ครับ ก่อนอื่นผมต้องถามคุณนุชก่อนว่าใช้แคปซูล
สีเขียว
สี
สูตรสีอะไร
สีขาวเขียวค่ะ
ขาวๆเขียวๆอาจารย์
ขาวขาวเขียวเขียวอะค่ะ
เออ
ขาวขาวเขียวเขียวแคปซูลที่ว่าเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายสร้าง
ค่ะ
ที เอช หนึ่ง ที เอช หนึ่ง ชนิดที่หนึ่งนะฮะมากขึ้น ที เอช หนึ่ง เนี่ย เมื่อมันสร้างขึ้นมาแล้วมันจะไป กด
กด
กดเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งคือที
ครับ
เอช สอง
อ่าฮะ
T helper cell สอง
ครับ
ไอ้ ที เอช สอง เนี่ยมันคือต้นตอของอาการอักเสบ
อืม
นะอาการปวดอาการอักเสบทั้งหลายแหล่
ก็คือทอนซิลก็เกิดจากการอักเสบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไมเกรนก็คือเหมือนกับเส้นเลือดอักเสบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ง่ายๆ
อ่าฮะ
ที เอช หนึ่ง มันเพิ่มขึ้นจากการใช้แคปซูล
ครับ
แล้ว ที เอช หนึ่ง นั้นไปกด ที เอช สอง โดยโดยด้วยวิธีการธรรมชาติ
ครับ
ที่ถูกสร้างขึ้นมานะให้เราดูแลสุขภาพของเรานะเมื่อ
อืม
ที เอช หนึ่ง เข้าสู่สภาวะสมดุลอาการเหล่านั้นก็หายไป
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM